พลอย
เป็นไรไหมคะ
ไม่จ้ะ เราจะไปจากที่นี่ยังไง
ออกไปทางเดิมค่ะ พร้อมไหมคะ ไป
แกได้ยินเหมือนฉันใช่ไหม เฮ้ย มันหนีไปแล้ว มันจะหนีไปได้ยังไง โอ๊ยเดี๋ยว อะไร แคท มันจะเป็นแคทไปได้ยังไง ก็มันถูกแช่แข็งไว้แล้วนี่ ต้องเป็นแคทแน่ๆดราก้อนถึงเลดี้ เรามีปัญหาแล้ว
ว่าไงนะ ฟาโรห์กำลังถ่ายเทพลังงานอยู่ จัดการมัน อย่าให้มันมาขัดขวางได้
เราต้องหยุดฟาโรห์ให้ทันนะ
ทางนี้ค่ะ เดี๋ยวฉันจะสกัดพวกมันไว้เอง ด็อกเตอร์รีบไปห้ามฟาโรห์แล้วค่ะ ไปสิคะ ไปสิคะด็อกเตอร์รีบหนีไป ไปแล้วค่ะ
ฟาโรห์ เข้าสู่การถ่ายเทพลังงานขั้นสุดท้าย
ดี หมดหน้าที่ของเธอแล้ว ออกไปได้
แต่ว่า ฉันต้องอยู่ช่วยฟาโรห์นะ
ไม่ต้อง
ทำไมอะฟาโรห์
เพราะฉันไม่เชื่อใจเธอ เธอคือคนที่ฉันไม่ไว้ใจที่สุด ไป หัวใจฟาโรห์ ฉันจะดึงพลังฮีโร่ของพวกแกสองคนเก็บไว้ในหัวใจของฉัน
หัวใจฟาโรห์อย่างนั้นเหรอ
เตรียมตัวรับการถ่ายเทพลังงานขั้นสุดท้าย
ฟาโรห์คิดถูกแล้วที่ไม่ไว้ใจฉัน ถ้าระบบควบคุมหลักถูกทำลาย ต่อให้มีพลังมากแค่ไหนก็ใช้ไม่ได้ ฉันจะปล่อยไวรัสเข้าสู่ไฟฟ้า ให้มันทำลายระบบควบคุมหลัก โดยมันไม่รู้ตัว หลังจากนั้น ฟาโรห์ไม่มีทางที่ต่อสู้กับฉันได้
เลดี้ จะทำอะไรอะ เลดี้ โปรแกรมไวรัส เลดี้กำลังปล่อยไวรัสเข้าระบบไฟฟ้า หยุดเดี๋ยวนี้นะ หยุดเลดี้หยุด
ไม่มีใครขวางทางฉันได้ ดร.เพวา
ฉันจะเป็นฟาโรห์ ผู้ที่ไม่มีวันตาย คือฮีโร่ผู้เป็นอมตะ <laughs>
หยุดนะฟาโรห์
เพวา
แม่
คุณจะฆ่าพวกเขาไม่ได้
เธอจะทำอะไร
ฉันจะไม่ยอมให้คุณฆ่าพวกเขาเด็ดขาด
อย่าทำอะไรแม่นะ แม่ครับ รีบหนีไป
ไม่ แม่จะไม่ยอมหนีเด็ดขาด วันนี้ แม่จะต้องหยุดฟาโรห์ให้ได้
แม่
ดร.เพวา ทำไมเธอต้องคอยขัดขวางฟาโรห์ตลอด จะห่วงพวกมันทำไม ในเมื่อพวกมัน ไม่ใช่ลูกแท้ๆของเธอ
เรื่องของพวกเรา เธอไม่เกี่ยว ฟาโรห์ ถ้าวันนี้คุณฆ่าพวกเขา คุณจะต้องเสียใจไปตลอดชีวิต แล้วคุณจะไม่มีวันอภัยให้ตัวเองเด็ดขาด
ไม่
ได้โปรดเธอคงเดช ถ้าคุณเห็นแก่อดีต คุณเชื่อฉันสักครั้ง
อดีต
อดีต อดีตอะไร
ถึงกับเอาอดีตมาต่อรอง พวกมันมีค่ากับเธอมากขนาดนั้นเชียวเหรอเพวา
พวกเขามีค่ากับคุณต่างหาก
เธอหมายความว่าอะไร
หุบปาก ฟาโรห์ เสียเวลาฟังมัน ลงมือกันเถอะ อย่าคงเดช
เสียใจด้วยนะเพวา อดีตมันเป็นเรื่องไร้ค่า ฉันลบมันทิ้งไปหมดแล้ว แล้วอย่าเอาเรื่องนี้มาต่อรองกับฉันอีก เลดี้
แม้แต่เรื่องลูกชายของคุณอย่างนั้นเหรอ
ฉันไม่มีลูก <laughs> แล้วมันถึงเวลาแล้ว ที่ลูกของเธอจะต้องตายเพื่อฉันไง
ผิดแล้วคงเดช พวกเขา ไม่ใช่ลูกของฉัน พวกเขา คือลูกของคุณนะฮะ